สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาดูผักสาบรุ่นที่จัดส่งในขณะนี้ ก็เป็นรุ่นนี้ชำไว้น่าจะเกือบ 2 เดือนแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็แพ็คส่งจากเจ้าตัวนี้นะครับ นะครับ สองใบบ้าง สามใบบ้าง สี่ใบบ้างนะ แต่ว่าเมื่อแพ็คไปแล้วเนี่ย <laughs> กล่องหนึ่งกล่องขนาด G นะครับ กล่องขนาด G ใส่ได้ทั้งหมด 11 ถุง 11 ถุงนะครับ ก็ถุงละ 20 บาทนะครับ แต่ว่าค่าส่งหนักเอาการ เพราะว่า 11 ถุงเมื่อวานลองส่งดูมัน 14 กิโลนะครับ 14 กิโลเนาะ บวกค่าส่งค่ากล่องด้วยก็คิดเหมารวมไปเลยก็ 150 บาทนะครับ แล้วก็บวกกับค่าต้นไม้อีกเท่าไหร่ 220 ก็เป็น 370 บาท ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าก็ต้นไม้ก็เริ่มอย่างนี้นะ มันก็เริ่มทอดยอดเนาะ มันโตเร็วนะ เพราะว่าถ้าชำจากกิ่งสดชำใหม่ๆเนี่ยมันจะโตเร็วมากนะครับ 2 เดือนนะตัวนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองแอดไลน์มานะครับ ผมไม่ค่อยสะดวกตอบใน YouTube นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็แอดไลน์มาที่เบอร์ 0892736905 นะครับ กล่องหนึ่งก็ 11 ต้นนะครับ ก็ 220 บาท บวกกับค่าส่ง 150 บาท เป็นเท่าไหร่ 370 บาทนะครับ ต่อกล่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะรับแบบกิ่งสดก็มีนะฮะ อันนั้นถูกหน่อยนะครับ ค่าส่งก็ถูกนะฮะ ค่าส่ง 70 บาท เหมาจ่ายนะครับ แล้วก็ค่ากิ่งสดก็กิ่งละ 10 บาทนะครับ ก็กิ่งแบบนี้ฮะ กิ่งอย่างเงี้ยฮะ ที่ผมเอามาชำเนี่ยฮะ แต่ว่าพอดีตัวนี้มันชำไป 2 เดือน มันก็เลยแตกยอดสวยหน่อยนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันครับผม สวัสดีครับ